ก็คือเส้นนะคะ เป็นเส้นทำจากไข่นะคะ เราจะใช้เส้นนี้นะ เพราะว่าจะไม่ซื้อใหม่แล้วนะคะ ที่บ้านเรามีเส้นเยอะมาก จะใช้เส้นนี้ในการลวกนะคะ ลวกไปทีเดียวให้เยอะเลย ส่วนนี่ เครื่องปรุงข้าวซอยนะคะ ขอดูหน่อย จริงเหรอ ใช้แบบซองนี้เหรอคะ โอเค เดี๋ยวเราลองทำดูเนาะ <laughs> นึกว่าเป็นเคอรี่ค่ะทุกคน ไม่รู้รสชาติยังไงอ่ะ จริงๆไม่ชอบอะไรที่มันเป็น ไม่เอาดีกว่าทุกคน มาม่าจะใช้นี่นะคะ แกงเหลืองทำข้าวซอยนะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่เป็นผง เพราะมีความรู้สึกว่าเขาใส่ ไอ้พวกผงชูรสเยอะอะค่ะ ไม่ชอบกินแบบนั้น แค่เห็นเราก็รู้สึกคอแห้งอะ ที่สำคัญตัดแล้วด้วย เดี๋ยวอาจจะเอาไปมิกกันก็แล้วกันเนาะ ดูกัน เราใช้แกงเหลืองกะหรี่ทำข้าวซอยนะคะ แกงกะหรี่เนาะ ตลก ข้าวซอยสูตรมาม่านะคะ ครั้งแรกนะ งงๆหน่อย เดี๋ยวครั้งหน้าต้องทำแบบถูกตามหลักเลยนะคะ วันนี้กินเอาที่ทำได้เนาะ นี่นะคะ ก็ ลวกเส้นอยู่นะคะ เส้นลวกอยู่ข้างหลังนะคะ ส่วนข้างหน้านี้มาม่าก็ใส่ เครื่องแกงเหลืองลงไปแล้วนะคะ ใส่ไปตอนที่น้ำมันยังไม่ร้อนมากนะคะ เพราะกลัว ว่ามันน้ำมันจะกระเด็นกระดอน เป็นคนกลัวน้ำมันที่สุด โอ้ โซเบอร์เหรอ โซเบอร์
Aber ich habe noch die Räder vom VW, ne? Die Räder.
Und dann?
Die will ich ja verkaufen. Die Räder. Die Sommerräder vom VW.
อ๋อ โอเค
Und die muss ich sauber machen, ne? Sonst kann man sie schlecht verkaufen. Ne?
โอเค โอเค น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะทุกคน นี่คือเนื้อไก่นะคะ เนื้อไก่ที่เราเจออยู่ใน frozen นะคะ โอเค เกือบลืมไปแล้วนะเนี่ย ยังตั้ง3ชิ้นโตๆเลยนะคะ นี่ก็อีกชิ้นหนึ่งทำเป็นต้มจืดให้ยัสมินนะคะ ส่วนชิ้นนี้เราก็มาทำเป็น เนี่ยค่ะ ข้าวซอยเนาะ ทุกคนหม่าม้าเนี่ยเป็นคนหม่าม้าเป็นแนวประเภทที่ว่า อยากกินอะไรแล้วจะกินเลย แล้วพอจะกินเลยบางทีเราไม่มี <laughs> อุปกรณ์เราเนี่ยบางทีเราก็มีไม่ครบนะคะ แล้วซื้อมาแบบผิดๆถูกๆเห็นไหมเนี่ย เห็นข้าวซอยนะคะ เห็นคำว่าข้าวซอยเหมือนวันนี้เราเห็นคำว่าข้าวซอยแล้วก็โอเค ฉันอยากกินข้าวซอยแล้วก็หยิบมันมาเลย คิดว่ามันเป็นแบบเป็นเครื่องแกงแบบ เป็นเครื่องแกงตำอะค่ะ ไปไปมามาเป็นเครื่องแกงแบบผง โอ้ไม่ชอบอะเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่แบบเป็นผงอะค่ะ เพราะมีความรู้สึกว่ามันจะมีแบบ เขาใส่พวกอะไรนะผงชูรสเยอะอะไรแบบเนี้ย คิดเอาเองนะ ไม่รู้แหละ แต่ก็เลยใช้เป็นเครื่องแกงแกงเหลืองแทนก็แล้วกันเป็นเคอรี่แทนนะคะ เป็นแกงเหลืองเนาะ โอเค ผัด วันนี้ก็เป็นข้าวซอยสไตล์หม่าม้าเนอะทุกคน ขอโทษด้วยนะคะ คนชาวเหนือทั้งหลาย อาจจะ ที่หม่าม้าไม่ได้ทำข้าวซอย ที่หม่าม้าไม่ได้ทำข้าวซอยแบบถูกหลัก <laughs> นี่คือการกินข้าวซอยครั้งแรกของหม่าม้าจริงๆค่ะทุกคน เดี๋ยวไว้ครั้งหน้านะ เดี๋ยวจะไปอ่านเขาเรียกว่า อ่านวิธีทำที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็ จะมาลองทำนะ ขอโทษจริงๆนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้า จะทำให้ถูกต้องกว่านี้ วันนี้แค่อยากจะลองกินดูนะคะว่า รสชาติเขาจะเป็นยังไงนะ โอเค เดี๋ยวจะเอาผงนี้แหละ เนี่ยจะเอาเครื่องปรุงผงข้าวซอยเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเนาะ คิดว่าเขาน่าจะมีบางสีมันแปลกๆ เหมือนมันมี ผงอินเดียหรอ สีมันเหมือนกับพวกผงอินเดียค่ะทุกคน ผงที่ว่า เครื่องปรุงอินเดียค่ะ <laughs> คิดเอง สี กลิ่นก็เป็นเหมือนเครื่องปรุงอินเดียด้วยค่ะทุกคน เขาใส่อะไรลงไปนะ เนี่ยหม่าม้ามีความรู้สึกว่าเขาใส่ผงชูรสเยอะอะค่ะ ไม่กล้านะคะ ไม่กล้า เพราะว่าอยากจะปรุงเองมากกว่า ปรุงเองนะคะ เพราะคิดว่าข้าวซอยเนี่ย รสชาติคงจะเหมือนกับพวกแกงเคอรี่ใช่ไหมคะทุกคน แต่ว่าวัตถุดิบที่เรากินเนี่ยเราก็จะมีพวกเครื่องเคียงเยอะใช่ไหม แล้วก็ กินกับ เส้นใช่ไหมคะทุกคน ขอโทษจริงๆนะคะ ที่ ไม่ทราบรายละเอียดจริงๆว่าข้าวซอย ที่ถูกต้องนี้ต้องเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวข้างหน้าแก้มือใหม่เนาะ โอเค เดี๋ยวเรารอนะคะ รอให้ไก่สุกเนาะ ส่วนของเครื่องเคียงนะคะ ปกติเขาจะมีหอมแดงใช่ไหมคะ แต่ว่ามาม่าใช้ไอ้ตัวนี้นะ ไอ้ต้นหอมนะคะ เพราะว่าเป็นคนกินหอมไม่เก่งป๊าป๊าก็กินไม่เก่งนะ แล้วก็ผักดองใช่ไหมคะ แล้วก็มีมะนาว แล้วก็นี่ก็คือเขาจะมีพริกใช่ไหมคะ พริกในน้ำมันอะไรเนี่ย ไอ้นี้มาม่าก็ทำเองนะคะ เป็นพริกป่นเนาะ แล้วก็ปกติเขาจะมี เส้นทอดใช่ไหมเส้นก็ไม่ได้ทอดนะคะ ก็ใช้กากหมู แทนกันแล้วกันนะ กิน นี่ค่ะทุกคน มาม่าเติมน้ำลงไปแล้ว จะบอกว่ามาม่าไม่ได้ปรุงอะไรลงไปเลยค่ะทำไมมันอร่อยมากๆ อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นเพราะไอตัวเคอรี่หรือว่าเป็นเพราะไอตัวผงข้าวซอยนะคะ ที่ทำให้อร่อยนี้ยังไม่เข้าใจเลยว่าทำไมถึงอร่อยเบอร์นี้ <laughs> สรุปว่าเดี๋ยวถุงนี้เราจะเก็บไว้นะคะ เพราะว่าแกะแล้วเดี๋ยวค่อยปิดปากมันไว้เนาะ แล้วก็ส่วนนี้คือเส้น น่าทานมากดูสิ bunter เขาเรียกว่า colorful เลยค่ะ นี่เส้นนะคะ เดี๋ยวทานกับข้าวซอยเนาะ ก็ เดี๋ยวเราไปจัดจานให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เฉพาะเส้นนะคะ เดี๋ยวจัดจานให้ดู ขา โอเค
Darf ich noch
ค่ะ นี่นะคะ หน้าตาประมาณนี้นะ
später?
โอเคลูก
Darf später weitergucken?
ค่ะ นี่น้ำประมาณกุ้มกิ่มประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมา เดี๋ยวทำให้ป๊าป๊าก่อน ผักดองนะคะ ป๊าป๊ายังกินไม่เป็นเนาะ เราก็เลยใส่ให้ไม่เยอะเนาะ แล้วก็มะนาวเนาะ เห็นเปล่าเนี่ย อันนี้ของยัสมิน ป๊าด ยัสมินระวังลูกระวัง เอ้า <laughs> เห็นไหมโอเคนะคะ ใส่ผักดองแล้วก็มะนาวลงไปนะคะ นิดหนึ่งเนาะ แล้วก็ พริกนะคะ พริกผัดมะนาวทำเองนะอ๋อพริกป่นผัด <laughs> พริกป่นผัดน้ำมันนะคะ
Ja.
โปะหน้า ยัสมินระวังได้ช้าๆค่ะลูก <laughs> แล้วก็โรยด้วย ผักชีนะคะ นี่ อันนี้ของป๊าป๊า ของมาม่านะคะ ใส่ น้ำคลุกคลิกลงไปแล้วนะคะ แล้วก็นี่เนาะ ทางเราต้องการผักกาดดองเยอะๆนะคะ มะนาวนะคะ เอาไปเลย2ชิ้นนะคะ แล้วก็เฮ้ยพอแล้วลูก แล้วก็โรยนะคะ โรยโอ้ยตายแล้วออกนอกออกนอก
Eine Zitrone.
พอแล้วลูกแล้วก็มีกรุบกริบกรุบกริบด้วยนะคะ หมูกรอบ
Ich mach auch eine.
วัดสิค่ะอ้วนแล้วก็ โอเค <laughs> แล้วก็น้ำพริกเผานะคะ ไม่ใช่น้ำพริกเผาค่ะพริกป่นผัดน้ำมัน นี่ค่ะทุกคนน่าทานมาก Das ist Chili.
Ja, aber wie?
Chili braten mit Öl, aber trocken, wie heißt Fertig Chili, trocken Chili.
Ja.
นี่
Mm. Oh, das ist
เล็กกันละ
Leckerei.
แต่ว่ามา
T-Shirt voll?
โอ้ยอนี่ vorsichtig กันลูกพี่ เชิด
Und mein schönes Rock.
ฮะ
Mein schönes Rock.
Vorsicht นะอ้วนนะ
Papa, guck mal, wie lang mein Rock ist. So lang.
Oh, wow.
อุ้ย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 
Was ist das für ein Gemüse?
เบนเบนเบนฮะ Das ist soy sour.
Schmeckt sehr sauer, das Gemüse.
Ja, das ist Aubergine Gemüse.
Bleib mal vorne. Haare.
คุณค่ะ <laughs> โอเค เอามีการเปลี่ยนทิศทาง เอายัสมินกินอะไรลูก กินดีๆลูกกินดีๆ เอเซนเลย
Wow. Das Gemüse ist auch Asia oder was?
อาเซียกินเอเซีย